ซิงบียังเผยว่าเมื่อก่อนก้อยเป็นคนเขียนบทไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่จนเพื่อนๆในกลุ่มของบีบอกว่าน่ารักและเพื่อนๆก็ยังบอกอีกว่าเอาเลยบีลุยซิงบีก็ได้พูดต่อว่าแต่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วมีเด็กรุ่นใหม่ปาดนาไปแล้วล่ะค่ะต่อมาก็ได้มีผู้ใช้ติ๊กตอกที่ใช้ชื่อเอาไว้ว่าได้เผยคลิป ซึ่งเป็นช่วงที่ได้พูดคุยกันและยังมีเพื่อนของแกงก้อยนัตตี้ดรีมมาแจมอีกด้วยแต่ในโซเชียลมิวัยจับสังเกตว่าลีนั้นได้แอบมองก้อยอยู่ตลอดเวลาใส่ตาละหมุนไม่ไหวค่ะ Transcrição e Legendas